นี่คือหนึ่งนาทีได้เรื่อง เพราะทุกเรื่องอาจมีค่าเพียงแต่คุณไม่เคยรู้
ที่ไอซ์แลนด์มีอาหารหนึ่งอย่างที่กลิ่นแรงจนแทบไม่มีใครทนได้ แต่มันกลับเป็นอาหารประจำชาติ มันคือ Hakarl เนื้อฉลามกรีนแลนด์ที่มีพิษร้ายในตัว เพราะมีสารยูเรียและ ที เอ็ม เอ โอ ที่ถ้ากินสดๆ อาจทำให้ตายได้ แต่ชาวไอซ์แลนด์มีวิธีเปลี่ยนพิษให้กินได้ พวกเขาหั่นเนื้อฉลามแล้วฝังไว้ใต้ดินนานกว่า สาม เดือน เพื่อให้ของเสียในร่างกายมันไหลออกหมด หลังจากนั้นพวกเขาจะนำขึ้นมาผึ่งลมอีกสองเดือน จนเนื้อกลายเป็นสีเหลืองขุ่นและกลิ่นแรงเหมือนแอมโมเนีย รสชาติ บางคนบอกเหมือนชีสผสมปลาเน่า แต่สำหรับคนไอซ์แลนด์ มันคือความภาคภูมิใจของชาติ แอนโทนี บอร์เดนถึงกับพูดว่า นี่คืออาหารที่เหม็นที่สุดในชีวิตของผม แต่ผมดีใจที่ได้ลอง Hakarl คือการพิสูจน์ว่าความอยู่รอด มักเริ่มจากสิ่งที่คนอื่นมองว่าไม่น่ากิน และในที่สุด มันก็กลายเป็นรสชาติของความกล้า
กดติดตามไว้สิ เพราะเรื่องหน้าอาจเปลี่ยนมุมมองของคุณ